อ่าสวัสดีครับวันนี้ อยู่กับผม Manyoo นะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาแนะนำร้าน Restaurant ของผมนะครับ ซึ่ง ร้านผมเนี่ย อ่าเราไปดูชื่อหน้าร้านกันดีกว่า ฟุตบอล Restaurant ร้านอาหารฟุตบอล นะครับ อ่าร้านอาหารนี้มีสามสี่จุดสามดาวนะครับ จะเป็นร้านที่แบบนี้สวยเท่านั้นนะครับ มาครับก็เน้นเงินบ้านนะครับ อ่าเราไปทำความรู้จัก กับเชฟกันเลยดีกว่าครับ โอเค โอเคคนแรกคนแรกที่เข้ามาในวงการนี้เลยนะครับ ก็ไปหา คนไหน อ่ะคนนี้ครับเชฟเป็นแรกครับรู้สึกเกี่ยวกับการทำที่ทำร้านอาหารนี้ครับ เป็นร้านอาหารที่ เอ่อรู้สึกว่า เห็นลักษณะภายนอกนั้น มันเหมือนร้านอาหาร ที่เป็นคาเฟ่ในฝรั่งเศส ในความเป็นจริงนั้นร้านอาหารนี้ มันมีแต่ ไทยฟู้ด ล้วนๆครับแต่ว่าไทยฟู้ดล้วนๆซึ่งก็มีอาหารแบบอื่นบ้างแต่อเมริกาผมไม่ค่อยเน้นผมจะเน้นที่ ออสเตรเลีย รัสเซียไทย เม็กซิโกนี่ครับ ที่ผมเน้น อ๋อแล้วเราไปถามผมต่อไปครับ แล้วว่าแบ็กซี่ครับคุณรู้สึกไงครับ รู้สึกว่าที่นี่งานมัน มีการเยอะผมนั้นรถเร็วมากพวกผมเป็นนักบอลที่ที่ทำอะไรเร็วมากนะครับไปทำงานด้วยครับ ไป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 เลยไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปเสียงนะครับ อ่า ต่อมานะครับนี่คือชั้นสองเนาะผมจะพาเราไปดูชั้นแรกก่อนแต่ตอนนี้คือผมขอทัวร์ชั้นสองให้ดู อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะครับอยู่ชั้นสองที่ถ้าเปิดเข้ามาคือก็จะเจอโต๊ะแล้วก็ไฟอีกสี่ดวงนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเทียนนะครับ แล้วก็มีที่กดกระดิ่งเผื่อไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าอันนี้มันคือชั้นสองนะครับ โอเคแต่ก็น่าจะได้ยินอันนี้เป็นที่ใส่พวกเครื่องปรุงเสียงไม่มีเนาะนี่ก็เป็นแบบเกลือกับผ้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมช่วยเด็กเสิร์ฟก่อน แล้วก็เก็บเก็บจานขออนุญาตครับขออนุญาต อันนี้ก็จะเป็นห้องแนวอาหารญี่ปุ่นนะครับ แต่ความเป็นจริงคือมีแต่อาหารเม็กซิโกกับอาหารไทยนะครับ แล้วก็จะมีแบบมังกุลด้วยนะมังกรนะครับ ก็มีอ่ะเด็กด้วย ต่อไปครับที่เด็ดครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แพงมากๆนั้นผมขอบอกว่า แพงยิ่งกว่า คุณกินน้ำตาลปี๊บนะครับ โต๊ะปลาครับนี่ครับสิ่งที่แพงครับคือบอกไว้นะไอ้โต๊ะปลาเนี่ยผมให้ดูครับ มันอยู่ตรงโต๊ะ table นะครับ มันจะเป็นโต๊ะที่มีราคาเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้หนึ่งพันหกร้อยเนี่ย ซื้อได้ไง ซื้อได้ไงยังไม่รู้เลยแล้วก็จะเป็นแบบเก้าอี้ป่าครับก็แพงเหมือนกันครับ เอออ่าลูกค้า จะพาลงไปดูข้างล่างครับ เป็นที่ต่อไป ทำงานดีมากทำงานดีมากเดี๋ยวให้ตังค์เพิ่มโอเคนี่คือ ที่นั่งแบบสองคนแบบแบบเฮ้ย เราเป็นเรามาดินเนอร์กันอะไรวันนั้นครับ เราก็จะแบบใช้โต๊ะได้ในการดินเนอร์ ส่วนที่เด็กคือตอนกลางคืนเขาจะมานั่งตรงนี้กัน แง่ ด้านนอกนะครับ ที่ที่สะดวกมากบอกให้ เอาไว้กับสำหรับดินเนอร์โดยเฉพาะ ตอนนี้นะครับก็มีเด็กเสิร์ฟ ก็มีชื่อประมาณนี้นะ เออ แต่ว่าทำงานได้ โอเคนี่ก็คือทิปนะครับเราสามารถเก็บทิปได้นะ ขอบคุณมากครับขอบคุณผมทิปได้เลย เอ่อเราก็จะมาดูบริการก่อนเลยครับว่าบริการที่นี่เป็นยังไง ก็จะบริการแบบว่า เร็วๆนะครับค่อนข้างเร็วอยู่นะแล้วก็ มี driver นะครับซึ่งเขาแม็กซี่ก็เป็นคนทำนะ อ่ามันจะไปโซนนะครับอยู่โซนโอเค อ่ามีไดทูนะครับไดทูก็จะเป็นสองฝั่งเนาะตรงนี้ก็จะเป็นที่รับอาหารนะครับที่ที่แบบ ออเดอร์นะครับแบบเฮ้ยสวัสดีครับต้องการอะไรนะครับในตอนนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไดทูที่ส่งอาหารนะ ก็จะมีพวกเรา อ่าโอเปอเรเตอร์ที่เป็นนักฟุตบอลพวกนี้ก็จะมาส่ง อาหารตรงนี้ซึ่งมันจะแบบ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกลายเป็นวงจรอุบาทนะครับ อ่าแล้วขึ้นไปชั้นต่อไปชั้นนี้ไม่มีอะไรอย่างที่ผมบอกไป อ่าโอเคครับ ผมต้อง เดี๋ยว คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเพราะว่าผมไม่ได้กะจะคลิปอะไรแค่นั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ กดอะไรกดกดกดมากดเร็วๆรีบกดกดกดบอกให้กด